ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี สี่ร้อยสิบสี่ ตอน เพราะอะไรเทวดาให้ถึงไม่รับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม โพธิสัตโต มหาคุโน มหิทธิโก มหาลาโภ อหังปูเชมิ สิทธิลาโภ นิรันตรัง พุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิ อริยองค์สวงสัมปันโน อิติปิโสนะโมพุทธายะ อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง ประสิทธิเม สาธุ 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 หลวงปู่สวงเทพเจ้าแห่งทุ่งละลม มหามุนีดาบส ผู้วิเศษแห่งภูตะแบง ผู้เปี่ยมล้นไปด้วยความเมตตา เป็นที่พึ่งให้กับลูกศิษย์ ในยามที่ลูกศิษย์ตกทุกข์ได้ยากไร้ซึ่งที่พึ่ง หลวงปู่สวงองค์นี้ไม่เคยปฏิเสธในคำขอของลูกหลาน หลวงปู่ เปี่ยมไปด้วยความเมตตา จึงทำให้เราได้รับรู้เรื่องราวของหลวงปู่มากมาย หลากหลายรูปแบบในอภินิหาร ในสมัยที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่ บรรดาลูกศิษย์ที่ไปนั่งรอกราบไหว้ หรือว่ารอโชคลาภต่างๆมักจะได้พบได้เห็นเรื่องราวที่ไม่ซ้ำกันเป็นประจำ และแต่ละเหตุการณ์ก็จะมีผู้คนมากมายหลายคนที่ได้เห็นร่วมกัน ซึ่งส่วนใหญ่ มักจะเป็นที่กระท่อม ดังเช่น ครั้งที่หลวงปู่ยังพำนักอยู่ที่กระท่อมชายป่า ริมห้วยตะเคียนรามนั้น ที่ตรงนี้เป็นป่าทึบ จึงทำให้มียุงชุกชุมมาก เวลากลางวันจะไม่ค่อยมียุงเท่าไหร่นัก แต่พอตะวันเริ่มจะลับขอบฟ้า อากาศเย็นครึ้มๆเริ่มมาเยือน พร้อมกับยุงที่มากันเป็นฝูงดำเป็นกลุ่ม จนทำให้เด็กเลี้ยงควาย รวมถึงหลวงพ่อสาย ต้องช่วยกันหาฟืนมาสุมไฟ ตรงข้างๆกระท่อม เพื่อไล่ยุงให้กับหลวงปู่ แล้วก็พากันนั่งลงล้อมรอบกองไฟ เพื่อป้องกันไม่ให้ยุงกัดตัวเองด้วย ในช่วงตอนที่ไฟกำลังลุกโชนอยู่นั้น ควันจะเยอะมาก ทุกคนก็จะหักเอากิ่งไม้มา เพื่อจะเอาใบไม้มาทำเป็นพัด ช่วยโบกควันไปทางกระท่อม ที่หลวงปู่พำนักอยู่ หวังไล่ยุงให้หลวงปู่ ควันไฟนั้นไม่ต้องพูดถึง มันตลบอบอวนไปทั้งกระท่อม จนแทบจะมองอะไรไม่เห็นเลย แต่หลวงปู่กลับนิ่ง สายตาเพ่งมองมาที่เด็กๆที่กำลังสุมกองไฟ และช่วยกันพัดควันมาให้กับหลวงปู่ด้วยอาการปกติ ไม่มีอาการสำลักควันไฟเลยแม้แต่น้อย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่หากวันไหนที่เด็กเลี้ยงควาย ไม่ได้สุมไฟเพื่อไล่ยุงให้กับหลวงปู่ อาจจะเป็นเพราะว่าฟืนเปียกจุดไม่ติด หรือว่าฝนตกจนน้ำเจิ่งนอง ไม่สามารถสุมกองไฟได้ พอความมืดเริ่มมาเยือนเท่านั้นแหละ เหมือนยุงมันจะรู้เวลาของมันเช่นกัน มันแห่กันมาเป็นฝูง บินว่อนไปเต็มกระท่อมไปหมด ทุกคนต่างพากันเป็นห่วงหลวงปู่ ไปหากระดาษบ้าง ฝาหม้อบ้าง หรืออะไรก็ได้ที่พอจะหาได้ที่จะเอามาพัดไล่ยุงให้หลวงปู่ได้ แต่ละคนก็หยิบฉวยกันมา เพื่อจะพัดไล่ยุงให้กับหลวงปู่ แต่เมื่อทุกคนกลับเข้ากระท่อม ภาพที่ปรากฏตรงหน้า กลับไม่เห็นมียุงที่จะมาตอมหรือว่ากัดหลวงปู่เลยสักตัวเดียว เป็นไปได้อย่างไร ในเมื่อยุงรุมกัดเด็กเลี้ยงควาย จนเด็กพวกนั้นต้องเอาผ้าขาวม้าที่เอาติดตัวมาคลุมห่มไปทั้งตัว เหลือไว้แต่เพียงหน้าที่โผล่ให้เห็น แต่มันก็ยังไม่วายที่ยุงจะเข้ามาตามรุมกัดที่หน้าอีก ส่วนทางด้านหลวงปู่ นั่งมองเด็กด้วยรอยยิ้มแต่ไม่พูดอะไร จึงทำให้ทุกคนแปลกใจมาก และคิดว่าหลวงปู่จะต้องมีวิชาอาคม ที่สามารถทำให้ยุงไม่กล้ากัดหลวงปู่ได้ เด็กเลี้ยงควายทุกคน มักจะมีมีดพกติดตัวอยู่เสมอ หรือที่เรียกเรียกกันว่า มีดอีเน็บ เพื่อจะเอาไว้ตัดกิ่งไม้ ตัดฟืนกลับบ้านในตอนเย็น หรือไม่ก็ตัดกิ่งไม้ต่อไม้เพื่อนำไปเป็นหลักเอาไว้ผูกควาย เพื่อให้ควายอยู่กับที่ ไม่เดินไปไหนไกล เพราะว่าปกติแล้วมักจะไล่ต้อนให้ควายไปกินหญ้าตามริมป่าละเมาะ และพอตกเที่ยง ก็จะไล่ต้อนกลับมาที่กระท่อมของหลวงปู่ เพื่อจะมานั่งกินข้าวเที่ยงกันที่กระท่อมของหลวงปู่ หลวงพ่อสาย ก็เหมือนเช่นเด็กคนอื่นๆ ที่มีมีดพกเป็นของตัวเอง แต่ที่ไม่เหมือนใครก็คือ มีดของหลวงพ่อสายเป็นมีดอิโต้ ที่มีปลายโค้ง ไม่ตัดตรงเหมือนกับมีดพระทั่วๆไป หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า กำเม็ดโงม ในทุกๆเช้าก่อนที่จะเอาควายออกมาเลี้ยง หลวงพ่อสายจะลับมีดให้คมขาวเป็นเงาวับเสมอ จู่ๆในตอนเที่ยงวันหนึ่ง ขณะที่หลวงพ่อสายกำลังถากไม้ เพื่อทำเป็นหลักผูกควายอยู่ข้างกระท่อมของหลวงปู่อยู่นั้น หลวงปู่ ได้เดินลงมาจากกระท่อม แล้วมายืนอยู่ข้างๆหลวงพ่อสาย และพูดว่า กะเม็ดมุดเนามัวโดรกะเม็ดคะเนีย แปลว่า มีดคมนะ มาแลกมีดกันเถอะ เมื่อหลวงพ่อสายได้ยินคำพูดของหลวงปู่สวง ก็หันกลับไปมองหลวงปู่ที่ถือมีดปลายแหลมแถมหักด้วย จากนั้นหลวงพ่อสายก็ได้ตอบหลวงปู่ไปว่า มันโตรเตลูเอ๋วครัดเอ๋วจี แปลว่า ไม่แลกหรอกหลวงปู่กลัวพ่อด่า หลวงปู่ได้ยินแล้วก็ไม่ว่าอะไร ได้แต่หัวเราะหึหึหึ แล้วหันหลังเดินกลับขึ้นกระท่อมไป ต่อมาหลวงพ่อสายได้บวชเป็นสามเณรที่วัดตะเคียนราม และกิจที่พระภิกษุและสามเณรต้องทำหลังจากฉันเพลแล้วก็คือ การศึกษาเล่าเรียนบทสวดมนต์ จากหนังสือเจ็ดตำนาน และศึกษาอักขระภาษาขอมจากคัมภีร์ใบลานกับพระอาวุโส วันหนึ่ง ขณะที่หลวงพ่อสาย ซึ่งขณะนั้นยังเป็นสามเณร กำลังนั่งศึกษาและสนทนาธรรมอยู่นั้น หลวงปู่ได้เดินเข้ามานั่งใกล้ๆกับหลวงพ่อสาย และบอกหลวงพ่อสายว่า เต๋าลูกคุณเต๋าจวบครูอาตมา แปลว่า พระคุณเจ้า ไปพบอาจารย์กับอาตมา หลวงพ่อสายได้ยินดังนั้นก็ถามหลวงปู่กลับไปว่า อาจารย์ของหลวงปู่อยู่ที่ไหน หลวงปู่มองหน้าเณรสายพร้อมกับตอบว่า พนมตะแบง ประเทศเขมร ชื่อครูสังและครูเสือ เป็นฤาษีมีอายุหลายร้อยปี ด้วยความเป็นเด็ก และอายุอย่างน้อย ไม่เคยจากบ้านไปไหนไกลจากพ่อแม่มาก่อนเลย แล้วก็มีความกลัวที่จะต้องออกไปเผชิญกับโลกภายนอกด้วย จึงได้ตอบปฏิเสธหลวงปู่ไป แต่หลวงปู่สวง กลับไม่ละความพยายามที่จะชวนให้หลวงพ่อสายเดินทางไปกับท่านให้ได้ เมื่อชวนไปเยี่ยมอาจารย์ไม่สำเร็จ หลวงปู่จึงเปลี่ยนเป็นการชวนไปเยี่ยมญาติ โดยหลวงปู่เอ่ยชวนอีกครั้งว่า ถ้าไม่ไปเขมรแล้วไปเยี่ยมพี่ชายอาตมาที่ประเทศลาวไหม ครั้งนี้หลวงพ่อสายก็ได้ปฏิเสธอีกครั้ง เมื่อเวลาผ่านไป การปฏิเสธของหลวงพ่อสายทั้งสองครั้ง ทำให้หลวงพ่อสายนึกเสียดายว่า ถ้าหากตัดสินใจไปกับหลวงปู่ในครั้งนั้น หลวงพ่อคงจะมีโอกาสได้พบเจออะไรดีๆมาบ้างแน่ เพราะว่าพนมตะแบง เป็นสถานที่บรรดานักบวชฤาษีชีไพร ผู้ทรงศีลที่มีอิทธิฤทธิ์ มีญาณพิญญาเก่งกล้า มาบำเพ็ญเพียรแสวงหาสัจธรรม เพิ่มตบะบารมีกัน เป็นดินแดนที่มีอาถรรพ์ลึกลับ และยังเป็นที่สิงสถิตของภูตผีปีศาจที่ดุร้าย ที่อยู่ของอมนุษย์ และสิ่งลี้ลับทั้งปวง เป็นสถานที่ทดสอบอำนาจ บุญบารมีของผู้ที่มาเยือน โดยมีชีวิตเป็นเดิมพัน ถ้าบารมีและตบะไม่แกร่งกล้า หรือมีศีลที่ไม่บริสุทธิ์แล้ว จะมีชีวิตรอดกลับมายากมาก ทางนี้ อาจจะเป็นบุญวาสนาของแต่ละท่าน แม้ว่าหลวงปู่สวงท่านได้หยิบยื่นให้แล้วก็ตาม แต่หลวงพ่อสายก็ตอบปฏิเสธไปถึงสองครั้ง ท่านยังนึกเสียใจอยู่ตลอดเวลา เรื่องราวของหลวงปู่สวง จากคำบอกเล่าของหลวงพ่อสายยังมีอีกมากมาย ทางทีมงานจะพยายามค้นหาเพื่อมาเล่าให้พวกเราได้รับฟังกันครับ อิลิเมียองสูงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ